ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นกจะมาพามาดูว่ารอบๆบ้านของนกนะคะ มีต้นไม้อะไรบ้างที่ หลอกล่อให้ผึ้งมาผสมเกสรของต้นไม้ของเราได้นะคะ นี่จริงๆที่ไม่เยอะนะคะ บ้านนกก็เป็นบ้านจัดสรรหลังเล็กๆนะคะ ชั้นเดียวนะ มีต้นจำปีนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาสนใจแคคตัสนะคะ นกก็เลี้ยงไม้ดอกไม้ประดับ แบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ คือเราก็เลี้ยงทุกอย่างนะคะ แต่ไม่ได้เก่งนะคะ ไม่ได้เก่ง แต่คือเลี้ยงได้ ชอบนะคะ อันนี้เป็นโฮย่านะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งโฮย่าเนี่ย เลี้ยงแล้วก็เพลินเหมือนกัน เพราะว่า เขาเหมือนแคคตัสตรง ที่เขามีสายพันธุ์ที่แบบแยกขยายออกมาได้เยอะแยะมากมายให้เราได้ศึกษานะคะ ให้เราได้เลี้ยงให้เราได้สะสมนะคะ แต่จะตรงข้ามกับ แคคตัสตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงที่ เขาชอบความชื้นนะคะ ชอบน้ำนะ ไม่ชอบแดด เพราะฉะนั้นเราเลี้ยงเราต้องเลี้ยงใต้ต้นไม้หรือว่าใต้หลังคาบ้านเรานะคะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ โฮย่าอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ดอกกำลังบานนะ ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ โฮย่าเหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้สบายนางที่เป็นคลิปแรกๆต้นๆค่ะ ที่นกขยายพันธุ์ไว้ทีนี้ที่เอามาไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงที่เคยไว้ค่ะ เห็นไหมคะ ใบถูกแดดเผา ช่วงนี้เป็นหน้าที่แดดเปลี่ยนทิศทางนะคะ ตรงที่เคยไว้ก่อนหน้านี้ก็ ทำให้โดนเผา โดนแดดเผาก็ต้องเอามาพักฟื้นนะคะ อันนี้เป็นโฮย่าอีกชนิดหนึ่งค่ะ ทำยังไงจะได้เห็นใกล้ๆ ดอกสวยมาก กล้องซูมไม่ได้เนาะ อยู่สูงค่ะ เพราะนกแขวนไว้สูง แล้วก็ มีอีกค่ะ นี่ อันนี้จะบานตอนกลางคืนนะคะ บานตอนกลางคืนแล้วก็ มีกลิ่นหอมด้วยนะ อันนี้นะคะ บานตอนกลางคืนมีกลิ่นหอม เลื่อนลงมาก็มีอีกนะคะ เอียบอยู่ตรงไหน เดี๋ยวดูนะคะ นี่ อันนี้ก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ โฮย่าเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็ข้างหลังมีอีกช่อหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ก็โฮย่าอีกชนิดหนึ่งค่ะ เขาเรียกกระดิ่งนางฟ้านะคะ เวลาบานจะออกเหมือนกระดิ่ง อันนี้เป็นสีแดงนะคะ เลื่อนลงมาก็มีอีกนะ เยอะค่ะ กำลังออกดอกเยอะเลยนะคะ เลื่อนลงมาก็มีอีกนะคะ โฮย่าเหมือนกัน อันนี้จะบานตอนกลางคืนนะคะ บานตอนกลางคืนแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ กลางวันก็บานช่วงเช้าๆนะคะ เยอะเลยนะคะ อันนี้นำเสนอนะคะ นำเสนอเฉยๆว่าทำไมที่บ้านเราถึงได้มีผึ้งเยอะนะคะ ก็เราปลูกดอกไม้เยอะนะคะ นี่ก็เป็นโฮย่านะคะ เป็นสายพันธุ์แรกหรือว่าเป็นต้นแรกของนกเลยที่นกเลี้ยงนะคะ ที่ซื้อมาไว้ที่บ้านนะคะ โฮย่าเนี่ยจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ คือจะเลื้อยไปเรื่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆแล้วก็ออกดอกเป็นช่อนะคะ ดอกเนี่ยเวลาร่วงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนกให้ดูนะ เวลาร่วงหล่นไปแล้วนะคะ ดอกใหม่นะคะ จะเกิดที่ก้านเดิม สังเกตได้นะคะ เนี่ยดอกใหม่เขาจะเกิดตรงจุดเดิมๆนะคะ แล้วดอกเขาจะมีตลอดปี ดอก จะมีตลอดปีค่ะ คือถ้าคนที่มีพื้นที่น้อยแล้วก็ มีบ้านร่มๆนะคะ ลำไรลำไรนิดนึง แดดส่องถึงครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ เขาไม่ชอบแดดเยอะ ก็เลี้ยงเจ้าโฮย่าได้ คือไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาเลี้ยงกระบองเพชรอย่างเดียวก็ได้นะ อย่างอื่นก็ดูเพลินได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง อันนี้คือโฮย่าเหมือนกันนำเสนอค่ะ คือดอกจะไม่ค่อยบานนะคะ อันนี้จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะคะ นี่ก็โฮย่าอีกชนิดหนึ่ง เลื่อนต่ำลงมาก็เป็นช่อที่ ยังไม่บานค่ะ ตัวเมื่อกี้สีแดงนะคะ ก็มีอีกชนิดหนึ่ง อันนี้ยังไม่บานเหมือนกันนะคะ อันนี้เล็กจิ๋วนะคะ เล็กจิ๋วมากค่ะ บานแล้วจะสวยอันนี้ค่ะ เหมือนทับทิมนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นโฮย่าค่ะ แล้วก็ดอกไม้ประดับเดี๋ยวนกพาไปดูว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ แต่ที่ชื่นชอบที่สุดของนกก็คือเจ้าโฮย่านะคะ มีเยอะหน่อยนะคะ มีเยอะแยะกว่าไม้อย่างอื่น เพราะว่าเขาเลี้ยงในร่มได้เนาะ ค่ะ ก็จะมีกานิกา ใครรู้จักกานิกาบ้าง กานิกาเนี่ยเป็นไม้ประจำวันพฤหัสนะคะ กลิ่นเนี่ยจะหอมมากตอนเช้าๆ นี้ร่วงหมดแล้วเหลือแต่ดอกตูม กลิ่นจะหอมมากตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะเหมือนกลิ่นนมอ่อนๆนะคะ กลิ่นของกานิกา ไปดูหน้าบ้านอันนี้หลังบ้านแล้วค่ะ อันนี้เข็มปัตตานีนะคะ มีต้นเดียวในบ้าน <laughs> เข็มปัตตานีคือนกชอบเลี้ยง แต่ว่านกจะเลี้ยงอย่างละต้นสองต้นนะคะ คือเลี้ยงหลายๆชนิดอย่างละต้นสองต้นนะคะ มาถึงพุทธซ้อนค่ะ อันนี้เพิ่งตัดแต่งกิ่งไป เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นดอกของเขา นี่ คือที่ไม่ได้เยอะเลยที่นิดเดียว นิดมากๆ แล้วก็ มานี่ค่ะ พุทธพิชยาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ น่าจะใช่นะ ดอกเยอะใช่ไหม ดอกเยอะมาก แล้วก็อันนี้ มงกุฎนางฟ้าไม่เห็นดอกค่ะ เพราะว่าดอกเขาบานแล้วก็หุบไปแล้ว คือจริงๆไม่ได้เลี้ยงเยอะเนี่ยเห็นไหมต้นทีละต้นอย่างละต้นอย่างละต้นค่ะ แต่พอเมื่อเขาบานเนี่ย พอเขาบานพร้อมๆกันน่ะ แมลงก็จะมาแต่บ้านเรา <laughs> ผึ้งก็จะมาแต่บ้านเรา ไปดูเข็มอินเดียนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่เข็มอินเดียหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ค่ะ ดอกสีชมพู นี่ อันนี้คืออยู่รั้วบ้านนะคะ เห็นไหมว่าไม่ได้ปลูก คือไม่ได้มีที่เยอะเลยค่ะ ที่นิดเดียว นิดมากๆนะคะ ไปดูต่อไปค่ะ อันนี้ผีเสื้อราตรี แต่ว่าชื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจนะคะ มีใบสีม่วงแล้วก็ดอกสีม่วงอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็มีต้นเดียวเหมือนกัน เห็นไหม <laughs> อย่างละต้น อย่างละต้นนะคะ ต่อไปนะคะ มาดู ต้นที่ ชอบอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือหม้อแกงลิงนะคะ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนใส่ไม้แขวน แล้วก็เพิ่งตัดหญ้าไปก็เลย เห็นรอยที่เป็นแบบ เห็นรอยที่เป็น หญ้าๆกระเด็นกระเด็นอยู่ ในส่วนของ หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยนกเคยทำคลิปนะคะ หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยก็เป็นไม้ที่ เขา หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเป็นไม้ที่เขาเรียกว่ามหัศจรรย์เหมือนกัน คือเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ การเลี้ยงก็คือใช้แค่ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วอย่างหนึ่งถ้าใส่ปุ๋ยไป เขาจะไม่ออกหม้อให้เราเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าธรรมชาติของเขาสร้างหม้อมาเพื่อที่จะหาอาหารนะคะ หาอาหารให้ตัวเองนะคะ ถ้าเมื่อเราใส่สารอาหารลงไปในกระถางเขาแล้ว ใส่ปุ๋ยลงไปแล้ว เขาจะไม่ออกหม้อให้เราทันทีเลยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าน้ำในหม้อของหม้อแกงลิงเนี่ย หายไปนะคะ จะทำให้ หม้อแกงเนี่ยเหี่ยวไปเลยเนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ลืมหยอดน้ำไปก็เหี่ยวไปนะคะ ต้องหยอดน้ำให้น้ำอยู่ในลักษณะที่3/4ของหม้อนะคะ หม้อก็จะสวยแล้วก็โตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะ มาถึงต่อไปนะคะ นี่พยับหมอกนะคะ อยู่หน้าบ้านค่ะ ต้นเล็กๆ ต้นเดียวอีกเช่นกันค่ะ ต้นเดียวแล้วก็กระถางเดียว คือแต่ว่าดอกจะออกตลอดปีนะคะ พอมาถึงหน้าร้อนนี่ก็สีก็จะเปลี่ยนหน่อยนะคะ เปลี่ยนไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ใกล้ๆก็เป็น ชบาค่ะชบาจิ๋วนะคะชบาแคระ แล้วก็มีกุหลาบแห้งๆอยู่อันนี้คือดอกแห้งแล้วไม่ได้ตัดดอกแห้งทิ้งนะคะเขาก็เลยยังไม่ได้แทงยอดมานะคะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ บีโกเนีย ก็มี2กระถางค่ะเพราะว่าขยายลงมาจากกระถางใหญ่ นี่อันนี้ก็ออกดอกตลอดทั้งปีเหมือนกันค่ะ ส่วนมากไม้ที่นกเลี้ยงนะคะจะเป็นไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีแล้วก็ราคาไม่สูงก็คือเราหาซื้อได้ง่ายๆนะคะแล้วเราก็มาขยายพันธุ์เอง ส่วนมากจะขยายพันธุ์เองเพาะพันธุ์เองค่ะ ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่ซื้อมาก็จะซื้อมาแค่1ต้นนะคะแล้วก็มาขยายพันธุ์เอง นะเดี๋ยวต่อไปไปดูกันว่ามีอะไรอีก อันนี้เขาเรียก พุดชมพูนะคะ พุดชมพูอันนี้ สมัยก่อนคุณยาย เขาเคยเอาไปเด็ดยอดนะคะที่ยังไม่มีดอกไปไหว้พระ ก็อันนี้เราเห็นดอกแล้ว อันนี้ซื้อมาค่ะ ต้นเดียวเหมือนกันค่ะอันนี้คือรอบบ้านนะคะบ้านไม่ได้ใหญ่บ้านหลังเล็กๆต่อไปนะคะเป็น อันนี้มองไม่เห็นดอกละที่นกเคย ส่งให้ดูก็คือ ชัดไหมอ่ะ เป็น พลวงคามอันนี้ชอบมากชอบมากแล้วก็มีหน้าบ้านอีก พุ่มหนึ่งเหมือนกันต้นหนึ่งชอบตรงไหนชอบตรงที่เป็นสีม่วงค่ะแล้วเขาก็ออกดอกตลอดด้วย ดอกสวยแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายต้นนี้นะคะนกจะบอกว่านกเพาะเมล็ดเองแล้วก็ ไปแอบ เด็ดเมล็ดที่ข้างรั้วของบ้านคนอื่นเขา คือเราเห็นแล้วเราชอบเราก็ขอเขาอย่างเงี้ยเขาก็บอกได้ได้ลองไปปลูกดูเผื่อขึ้นเผอิญว่าขึ้นนะคะขึ้นแล้วก็ขยายพันธุ์มาที่บ้านตัวเองเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกัน เป็นส่วนที่เป็นพวงคามหน้าบ้านนะคะ นี่นกก็ เพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกเองก็จะประมาณนี้ส่วนข้างหลังเป็น เหลืองปรียธรนะคะอันนี้ก็จะบอกให้ว่าได้มาเป็นเมล็ดเหมือนกันที่ต้นใหญ่ขนาดนี้ คือเพาะเองนะคะ เพาะเองแล้วก็ปลูกลงดินเองตั้งแต่เป็นเมล็ดเนี่ยเห็นไหม คือจริงๆไม่ได้ซื้อค่ะเราก็พยายามทำไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาหน่อยปี2ปีก็เห็นผลนะคะ อันนี้เป็น อะไรทุกคนรู้ไหมคะจริงๆอะถ้าช่วงที่ดอกออกเยอะๆจะเป็นสีม่วงเขาเรียกแก้วเจ้าจอม แก้วเจ้าจอมจะมีเมล็ดเป็นแบบนี้ นะคะ นี่มีเมล็ดเป็นแบบนี้สีเหลืองๆจะบอกว่าดอกสวยมาก จะมีพัน4ใบ6ใบนะคะอันนี้เป็นแก้วเจ้าจอม6ใบจริงๆเป็นของพี่บ้านตรงข้ามแต่นำเสนอเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมล็ดเพาะยากมากที่เราเห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็นกอะ แอบเอาเมล็ดเขาไปเพาะ ใช้เวลานะคะเมล็ดใช้เวลา ใช้เวลาในการงอกนะคะ ประมาณ นับนะคะ คือ6เดือนกว่าจะงอกขึ้นออกมาเห็นต้นนะคะ 6เดือนคือใช้เวลาเพาะประมาณ2รอบอะนกอะปีหนึ่งกว่าจะได้ต้นมาแล้วนกได้มาต้นหนึ่งเดี๋ยวไปดูว่าของนกอะ2ปีอายุเท่าไหร่ คือนิดเดียวจริงๆอยู่หลังบ้าน ยังคืออีกนานกว่าจะได้เห็นดอก แต่คือมันมีเขาเรียกว่ามันมีประวัติแก้วเจ้าจอมเนี่ยเป็นต้นไม้ที่อยู่หลังสวนสุนันทานะคะ เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ตอนสมัยไม่แน่ใจว่าสมัยสมเด็จรัชกาลที่5หรือที่6แต่ว่าต้นแรกเนี่ยอยู่หลังสวนสุนันทาต้นแรกๆเลยนะคะ แล้วก็ เราก็มาขยายพันธุ์นะคะ ใช้การขยายพันธุ์ก็ตอนกิ่งหรือไม่ก็อย่างที่นกบอกเพาะเมล็ดนกลองเพาะไปแล้วเกิดแต่6เดือนค่ะ กว่าจะงอกมาได้ เดี๋ยวไปดูต้นหลังบ้านของนกว่าขนาดเท่าไหน ก่อนจะไปดูแก้วเจ้าจอมที่นกปลูกแล้วก็เพาะเมล็ดเอง เดินผ่านข้างบ้าน เป็นดาหลาสีชมพูค่ะ อันนี้ก็แอบเอาหน่อเล็กๆมาจากบ้านคุณแม่ค่ะ จริงๆที่ไม่ได้เยอะเลยข้างบ้านเนี่ยประมาณ 1.20 เมตรค่ะ ติดกำแพง ที่ว่างจาก ผนังบ้านกับกำแพงรั้วเนี่ย คือ 1.20 เมตรแล้วก็ดาหลามาปลูก ก็ปลูกได้ค่ะ เยอะด้วยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเยอะด้วยนะคะ ดอกสวยนะคะ ดาหลา นี่เป็นแก้วเจ้าจอมที่นกเพาะ เองนะคะ เป็นต้นของที่บ้านเห็นไหมว่า ยังอยู่ในกระถางอยู่เลยค่ะ เล็กนิดเดียว อันนี้คือ น่าจะเกือบ2ปีค่ะ ไม่รวมเวลาที่เพาะแล้วโผล่แล้วต้นโผล่ออกมาจากพื้นดินนะคะ นี่แก้วเจ้าจอม6ใบนะคะ ดอกเป็นสีม่วงๆนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปนี้ไว้ที่ภาพนี้แล้วกันนะคะ โฮย่าจุดเริ่มต้นของการชอบต้นไม้ของนก คือจริงๆอ่ะนกจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พันธุ์ไหน สายดอกสายใบหรือว่าเป็นแคคตัสนะคะ จริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอ่ะ ไม่เคยเลี้ยงต้นไม้รอดเลยแล้วไม่อยากจะเลี้ยงนะคะ จริงๆอ่ะนกก็เป็นคนที่ปลูกต้นไม้อ่ะไม่ค่อยรอดหรอก แต่คือ เราอาศัยตรงที่ว่าเราสังเกตนะคะ แล้วก็ พยายามบ่อยๆดูนะคะ ดูเขาว่าเขาชอบอะไรต้องการอะไรน้ำขนาดไหนนะคะ ก็เลี้ยงตายมั่งรอดมั่ง สุดท้ายแล้วมันจะจบที่เราเลี้ยงเขาได้นะคะ คือความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะ ก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ ชอบต้นไม้ชอบแคคตัสนะคะ ก็ศึกษากันต่อไปค่ะ เนาะโอเคค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ